สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวเกษตรอินดี้ พามาเบิงสวนปูเด้อจ้า ข้างบ้านเป็นเพื่อนบ้านกันเด้อค่ะ นี่ เพิ่นเฮ็ด พามาเบิงเพิ่นเฮ็ดโรงสี โรงสีครัวเรือนเด้อจ้า อันนี้เพิ่นว่าเครื่องนี่ซื้อมือสองมา 15,000 เองจ้า จ้า มาเบิงเด้อจ้าว่าสีดีปานใดเด้อค่ะ นี่เครื่องสี นี่จ้ะ เจ้าของโรงสีเด้อค่ะ โรงสีในครัวเรือนเพิ่นเอิ้น เพิ่นกะซื้อมือสองมา 15,000 มาเบิ่งแล้วกะ โอ้ ถ้ามือหนึ่งก็สิเป็นแสนละค่ะนี่ นี่เด้อจ้า สีข้าว มีระบบแยกข้าวปลาย อันนี้ข้าวหยัง ข้าวสวย นี่เด้อจ้ะ เม็ดข้าวงามเด้อจ้ะ นี่ข้าวงามจ้ะ แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นข้าวปลายเด้อจ้ะ นี่หม่องนี้เด้อค่ะ นี่ปลายข้าว ปลายข้าวเด้อค่ะ เอาไว้ให้ไก่ ให้เป็ด ให้หมูได้ แล้วก็มีฮำ ฮำอ่อน ฮำ ตรงนี้เป็นฮำรวม ฮำรวมเด้อจ้ะ ฮำรวม เป็นฮำรวม แล้วก็ด้านหลังที่เห็นนี่สิเป็นท่อแกบเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านหลัง ตรงนี้สิเป็นท่อแกบจ้ะ โอ้ อยากได้คือเพิ่นอยู่จ้ะ 15,000 เพิ่นว่าซั่น ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง ไผมีโรงสีสภาพดีจังซี่สิขาย 15,000 ติดต่อข่อยมาเด้อจ้ะ อยากได้คือกัน นี่เด้อจ้ะ โอ้ สีแยกได้ทั้ง อัน กรองได้สารพัด คือโรงสีใหญ่พุ้นเด้อจ้ะนี่ นี่เด้อจ้ะ สูงประมาณ 3 เมตร เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนเพิ่น มีแยกแกบ แยกลำ แยกข้าวปลาย แต่ว่าลำนี่สิเป็นลำรวม ลำรวมกะคัดได้ดีอยู่จ้ะ นี่ค่ะ บัดนี้เพิ่นก็เลี้ยงหมู เพิ่นก็เพิ่งสิเริ่มเฮ็ดดอกจ้ะ เพิ่งสิเริ่มเฮ็ด นี่ เลี้ยงหมูไว้กินฮำอยู่สี่โต เพิ่นว่าหมูนี่เพิ่งเลี้ยงได้ 2 เดือนเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งนะคะ
แม่เฮ็ดอีหยังคะ บ่ต้อง
นี่ หมูสี่โตเพิ่นว่าเลี้ยงไว้เป็นแม่พันธุ์จ้ะ ซื้อมาแต่ตำอิดยานมนี่โตละ 1,500 จ้ะ แต่ว่าตอนนี้นี่ อันหมูสี่โตนี่มันอายุ 2 เดือนแล้ว ก็โตใหญ่โตอ้วนนะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดว่าเฮ็ดอันแบบครัวเรือนนะจ๊ะพี่น้อง
พี่น้อง นี่น่ะ ให้สิพูด
จ้ะ นี่ที่เพิ่นด้านหลังนี่เด้อค่ะ ก็ร่มรื่น น้องไม่ต้องมานะลูก มันมีขี้หมูนี่แม่จะเดิน นี่จ้ะ เลี้ยงไก่ เข้าไปกะให้ไก่ เลี้ยงไก่ ไก่บ้านไก่ชนเฮานี่แหละจ้ะ ซนแหน่บ่ซนแหน่ <laughs> ซนเก่งกะได้ขายได้กับโตแพงอยู่เด้อ เป็นพัน 1,500 เด้อพี่น้อง ตัวใดซนบ่เก่งกะต้มเข้าหม้อ นี่ล่ะจ้ะ พามาเบิ่งด้านหลังนี่สิเป็นท่อส่งแกลบเด้อค่ะ ส่งออกมานี่พี่น้อง มาเบิ่งนี่ อ้อมมาเบิ่ง มีแยกแกลบ แยกลำ แยกเข้าหักเข้าปลาย มีตะแกรงร่อนเอาเศษอันใบไม้ใบหญ้าออกมานี่จ้ะ นี่จ้ะหม่องเพิ่น นี่ท่อออกแกลบเพิ่นเด้อค่ะนี่ อยู่ด้านหลังนี่เด้อจ้ะ นี่ โรงเรือนเพิ่น เพิ่นก็เฮ็ดอันนี่ หม่องนี้คือเล้าไก่เด้อพี่น้อง เพิ่นก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่าแต่กี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดโรงสีบัดนี้ เพิ่นก็ว่าไปนาไปสีข้าวไปหยังนี่จ้ะ นี่โรงเรือนเลี้ยงไก่เลี้ยงหมู เพิ่งก็สิเริ่มเลี้ยง เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนี่ค่ะ ปลูกพืชผักสวนครัว บักนาว บักฮุ่งจ้ะ กะไผสนใจกะเอาไปเป็นแนวทางได้เด้อจ้ะ นี่บักนาวเพิ่นพี่น้อง พามาเบิ่ง นี่เด้อค่ะ ปลูกไว้บ่ได้ซื้อดอกค่ะ อันนี้ก็สิเป็นด้านหน้า โอ้ ได้ที่ อันที่เพิ่นทำเลดี นี่หม่องนี้โรงสีน้อยเด้อจ้ะ โรงสีครัวเรือนเพิ่น จ้า คลิปนี้กะพาชมสวนส่ำนี่ล่ะจ้ะ พามาเบิ่ง อันพ้อกันอยู่วางทางเด้อค่ะพี่น้อง กะนำเพิ่นมาว่าไปไส เพิ่นว่าไปสวนว่าซั่น กำลังมีไผเข้ามาเยี่ยมชมแล้วจ้ะพี่น้อง จ้า หวัดดีจ้า ส่ำนี่เด้อจ้า